No more no problem นี่คือพาดหัวที่พูดถึงลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่ต้องบุกไปเยือนถิ่นอินเตอร์มิลานในศึก UCL โดยปราศจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่ง ที่ถูกตัดออกจากทีมหลังมีประเด็นฉะสโมสรและโค้ชอาร์เน่สล็อตอย่างดุเดือดหลังเกมลีดส์ยูไนเต็ด ท่ามกลางกระแสข่าวที่รุมเร้าลูกทีมของสล็อตพยายามอย่างเต็มที่ที่จะก้าวข้ามเสียงวิจารณ์ภายนอก คูเปอร์โจนส์มีโอกาสทักทายยานซอมเมอร์ตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรก ก่อนที่อิบราฮิมาโกนาเต้จะหม่งทำประตูได้แต่ก็ถูก วี เอ อาร์ ริบไป หลังคูโปเอกิทิเกตทำแฮนด์บอลในช่วงก่อนพักครึ่ง ครึ่งหลังทั้งสองทีมสู้กันอย่างอึดอัด กองหลังต่างฝ่ายต่างเล่นได้อย่างแข็งแกร่งจนเกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่ในนาทีที่ แปดสิบแปด จุดเปลี่ยนก็มาถึง เมื่อลิเวอร์พูลได้จุดโทษอย่างที่ค่อนข้าง เป็นที่ถกเถียงจากจังหวะที่อเลสซานโดร บัสโตนีดึงเสื้อฟลอเรนเวิร์ตเพียงเล็กน้อย และเป็นโดมินิกโซโบสไลที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษได้อย่างเฉียบขาด บอลพุ่งผ่านมือซอมเมอร์เข้าไปอย่างเด็ดขาด ส่งผลให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะอันมีค่า หนึ่งศูนย์ เป็นชัยชนะนัดที่ สอง จาก เจ็ด นัดหลังสุด ดันพวกเขาขึ้นไปอยู่อันดับแปดในตาราง Man of the Match นัดนี้ได้แก่โดมินิกโซโบสไล มาต่อกันที่ฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่ดูจะกลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งเมื่อเปิดบ้านเอาชนะสลาเวียปรากไปอย่างขาดลอย สามศูนย์ นี่เป็นชัยชนะในบ้านนัดที่ สาม ติดต่อกันใน UCL โดยที่ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว สเปอร์สเปิดฉากมาอย่างดุดันเพียง สามสิบหก นาทีริชาร์ลิซอนก็มีโอกาสทองแล้ว หากไม่ได้ฟอร์มสุดยอดของผู้รักษาประตูเยนริชสตาเนก แม้สเปอร์สจะบุกอย่างหนักโดยมีโอกาสจากเปโดรปอโรและโมฮัมเหม็ดคูดุสแต่ประตูก็ยังไม่มา ในนาทีที่ ยี่สิบหก สลาเวียปรากกลับเป็นคนทำเสียเอง เมื่อคริสเตียนโรเมโรสกิดลูกแตะมุมของปอโร และเป็นดาวิดซีมาที่มงเข้าประตูตัวเองไปอย่างน่าเจ็บใจ ครึ่งหลังทั้งเริ่มต้นได้เพียง สาม นาที สเปอร์สก็มาได้จุดโทษจากจังหวะที่ยูซุฟาซันยางทำฟาวล์ปอโร และคูดุสก็สังหารเข้าไปอย่างมั่นใจนำ สองศูนย์ แม้สลาเวียพรักจะพยายามโต้กลับแต่ก็ทำอะไรกูเกลโมวิคาริโอไม่ได้ จนกระทั่งซาบี้ซิมอนส์ดาวรุ่งชาวดัตช์มาเรียกจุดโทษได้อีกครั้ง และสังหารเข้าไปเองแม้ผู้รักษาประตูจะปัดโดนแต่ก็ไม่เป็นผล สเปอร์สเก็บ สาม แต้มสำคัญพร้อมทำสถิติชนะติดกันเป็นนัดที่ สอง หลังจากไม่ชนะใครมา ห้า นัดก่อนหน้า Man of the Match นัดนี้ได้แก่ซาบี้ซิมอนส์ คู่สุดท้ายที่อิตาลีเช่นกัน เชลซีต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้นอกบ้านใน UCL นัดที่ ห้า ติดต่อกัน เมื่อถูกอตาลันตาพลิกสถานการณ์กลับมาชนะ สองหนึ่ง ครึ่งแรกที่นำก่อน อตาลันตาเกือบได้ประตูตั้งแต่ต้นเกมจากอาเดโมลาลุกแมน แต่เป็นเชลซีที่ขึ้นนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบห้า จากจังหวะครอสต่ำของรีสเจมส์และโจเปโดเข้าชาร์จเข้าไป แม้จะมีธงล้ำหน้าแต่ วี เอ อาร์ ก็ยืนยันให้เป็นประตู อตาลันตากลับมาเป็นคนละทีมในครึ่งหลัง และแสดงให้เห็นถึงความอันตรายในการทำประตูในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังอย่างชัดเจน นาทีที่ ห้าสิบห้า อตาลันตาก็มาตีเสมอได้สำเร็จ เมื่อชาร์ลส์ เดอเคเตลาเร่ครอสบอลได้อย่างยอดเยี่ยมให้จาลูกาสกามากา มงเข้าไปอย่างง่ายดาย และประตูชัยก็เป็นของเจ้าบ้านอีกครั้ง เมื่อเดอเคเตลาเร่โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงเลี้ยงบอลเข้าเขตโทษและยิง บอลฉลับทั้งมาร์คคูคูรายาและโรเบิร์ตซานเชสเข้าประตูไป แม้เชลซีจะพยายามทวงประตูคืนในช่วงท้ายแต่ก็ไม่เป็นผลทำให้อตาลันตาคว้าชัยชนะในบ้านเป็นนัดที่ สาม จาก แปด นัดหลังสุด ในขณะที่เชลซีต้องเจอความพ่ายแพ้ใน UCL นับตั้งแต่ Match Day วัน Man of the Match ได้แก่ชาลส์เดอเคติลาเร่ครับ ค่ำคืนแห่ง UCL นี้จึงเป็นคืนแห่งความดราม่าจุดโทษ และการพลิกเกมที่น่าตื่นเต้น คืนนี้มีการอีกหลายคู่รอติดตามกันนะครับ และได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ